แกะดู Mn99 นะครับ ทำไมผมถึงสั่งรหัสนี้ไม่สั่ง Mn82 ตรงรุ่นก็เพราะว่าผมอยากได้สีม่วงนะคือสีม่วงตรงรุ่นไม่มีไงก็เลยลองหาเทียบรุ่นดูเอาไม่รู้ใส่ได้เปล่าเรามาดูกัน แกะมาแล้วนะครับมาลองดูความแข็งนะครับ ความยาวของโช้คหน้าโช้คหลังก็ ไล่ๆกันแล้วเนาะ โอ้อันนี้แข็งกว่าพอสมควรเลย62มิลลิเมตรนะ ของเดิมสั้นกว่านิดนึง61มิลลิเมตร53 46.5อันนี้คือสปริงนะครับ อันนี้แข็งกว่าเยอะเลยอันนี้ยาวแต่นิ่ม กดลงมาเท่ากันก็ยังนิ่มกว่าอยู่ดีนะ เดี๋ยวลองวัดสปริง31มิล ตัวนี้ ประมาณ40มิลนะครับ แต่ค่า K ต่างกันเยอะนะจากที่ลองใส่ก็ดูให้ตัวดีนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นบูทไงเป็นบูท เวลาใส่มันก็ดูแบบ อิสระดีนะไม่เหมือนโช้คเดิมมันเป็นพลาสติกขบกับพลาสติกก็จะดูหนืดๆหน่อยใส่เรียบร้อยแล้วนะครับข้างหนึ่งจากที่ลองนะครับบูทตัวนี้เนี่ยมันใส่ไม่ได้นะเพราะว่าตอนล้อ พออันนี้มันยื่นออกมาเยอะเนี่ยแกนโช้คล่าง มองเห็นไหม พอเลี้ยวเนี่ยมันจะเข้ามาชนนะครับถ้าโช้คมันยื่นออกมาเยอะมันจะทำให้วงเลี้ยวมันแคบนะ ก็เลยต้องถอดออกนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยเพราะถ้าใส่ บนด้วยมันก็จะยื่นจริงๆองศาโช้คก็ถ้าเป็นรถใหญ่เขาจะเน้นให้มันเฉียงนิดนึงนะครับเพื่อให้มัน น้ำหนักเนี่ยมันกดเข้าหาตัว body นะครับมันจะหนึบกว่ามันจะยันออกข้างๆซ้ายขวาตลอดทำให้มันมีความนิ่งที่มากกว่านะ หลักการรถบังคับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่รถใหญ่ก็ประมาณนี้นะ ผมเองก็ยังใหม่กับรถบังคับนะครับก็คันนี้เป็นรถคันแรกนะที่ผมซื้อมา ก็จากที่ลองก็แข็งกว่าเดิมพอสมควรอาจจะต้องถอดมาเซ็ตโช้คใหม่ แข็งเอาเรื่องเลยนะ ไม่ยุบเลยเนี่ย แข็งมาก ก็โช้คหลังของรถผมจะชัก แหนบตัวนี้ออกนะครับก็คือเป็นเขาเรียกแหนบบรรทุกนะแบบไอตัวพลาสติกเนี่ยจะมาช่วยยันจะไม่แข็งขึ้นแต่ว่าผมไม่ได้เอารถบรรทุกไปบรรทุกอะไรนะ เน้นปีนอยากให้มันให้ตัวได้เยอะนะบิดซ้ายบิดขวาได้ดีๆก็ เลยดึงตัวนี้ออกนะครับผมว่ามันก็ดีขึ้นนะรถเดิมใครที่ยังไม่ซื้อโช้คมาเพราะว่าตัวเนี้ยดีเลย เอาออก แต่ถ้าบรรทุกก็ไม่ต้องเอาออกนะครับผมสั่งตัวนี้มาด้วย มันตัวนี้มันไม่มีรูน็อตเนาะ หูโช้คล่างไม่มีรูน็อตก็ต้องสั่งตัวนี้มาเพราะตัวนี้มันจะเป็นแบบเขาทำเกลียวมา เห็นไหมเขาทำเกลียวมาแล้วก็มีน็อตมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันว่าจะได้ไหมผมก็ไม่รู้นะ ก็ลองดูเหมือนกัน โอเคครับก็ ใส่เสร็จแล้วนะก็จะบอกว่า แข็งมาก โคตรแข็ง ดูดิ ไม่มีการซับแข็งแบบนี้ไต่ไม่ดีแน่นอนนะครับมันจะ ล้อมันจะไม่บิดอ่ะผมว่ามันแข็งไปนะอาจจะต้องถอดมาเซ็ตสปริงแล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่ ไม่ยุบเลยนะล้อไม่แตะพื้นเลยอันนี้เราก็จะมาลองปรับเซ็ตโช้คกันนะครับ จะเจอน้ำมันนะครับข้างใน อากาศแต่จริงๆน้ำมันมันก็แทบไม่มีเลยนะ อ๋อมันมีแต่มันอยู่ข้างล่างเนาะอยู่ข้างล่างนี่ถ้าด้านนี้มาก็จะมีอันนี้ก็คือโช้คที่ทำการโมเสร็จแล้วนะครับ นี่คือของเดิมนะอันนี้คือตัดสปริงของเดิมมาใส่แล้วอันนี้ของเดิม เดี๋ยวจะมาลองกดเทียบดูอันนี้ก็แข็งมากนะต้องใช้ออกแรงกดพอประมาณเลย อันนี้นิ่ม นิ่มส่วนอันนี้ นิ่มกว่า ผมต้องการให้มันนิ่มๆนะผมอยากให้รถเวลามันปีนมันไต่เนี่ยล้อมันยุบง่ายยุบเยอะๆแต่ไม่ต้องกลัวเด้งนะเพราะว่ามันเป็นโช้คน้ำมันไงพอมันยุบเร็วแล้วมันก็จะค่อยๆคืนคราวนี้มันจะเด้งเร็วมากโอเคครับพยายามเซตแล้วตอนแรกมันแข็งมากก็ประมาณนี้นะครับ ก็นิ่มดีนิ่มกว่า ของเดิมอีกนะ แต่ว่ามีมันโช้คน้ำมันแล้วข้างหลังนี้ก็ตัดสปริงเดิมมาแล้วก็ใส่แค่นี้นะเพราะว่า สปริงตัวหลังมันเล็กอ่ะ มันเส้นรอบวงมันเล็กมันเข้าไม่ได้ ก็เลยต้องตัดแค่นี้แล้วก็ใส่ไปตรงนี้นี่ประมาณนี้นะเห็นหรือเปล่ากล้องโฟกัสไหมข้างหลังเนี่ยโช้คมันเล็กนิดเดียวเอง ใส่มาแล้วก็ตัดสปริงมาแล้วก็ยังแข็งอยู่ดีก็เลยนี่ครับถอด แหนบบรรทุกออกถอดแหนบบรรทุก2ตัวนี้ออกก็ นิ่มใช้ได้เลยนะ อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้นี่แต่จะแข็งๆหน่อยอันนี้จะนิ่มเลย บิดตัวดี คือจริงๆก็ใส่โช้คเดิมก็น่าจะง่ายกว่านะแต่ว่าคือซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ได้นะไม่งั้นเสียเงินฟรีก็เลยดัดแปลงกันเลยแล้วก็โช้คเดิมเนี่ยมันมีอะไรแยกขายผมก็เลยตัดเลยไม่ได้เสียดายมากถ้าอยากกลับเดิมก็สั่งของใหม่มาก็ได้อันนี้ก็อยากทำให้มันใส่ได้ไงเนี่ยก็เนี่ยนะครับถอดแหนบนี้ก็จะหนาประมาณ3มิล 2.5 ผมก็นี่ใช้วิธีเอาแก้วโยเกิร์ตมาเจาะรูให้เท่าเนี่ยแล้วก็ทำให้มันหนา 2.5 มิลแล้วก็ใส่เข้าไปแทนมันจะมีช่องว่างตรงแหนบเนี่ยเห็นไหมช่องว่างแล้วมันจะหลวมเพราะพอเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นเหล็กแล้วไงถ้าเป็นพลาสติกก็หนีบได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมไปทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวตอนใส่ body แล้วก็ลอง test ดูนะครับ